สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับจะพาทุกท่านมาดูร้านข้าวผัดกะเพราพริกแห้งโบราณนะครับไม่ใส่น้ำมัน ขายถูกๆนะครับราคายี่สิบห้าบาท เป็นร้านของเจ้านางนะครับกะเพราพริกแห้งโบราณอยู่ตลาดเซฟวันนะครับ ไปดูหน้าตาของกะเพราที่นี่นะครับไม่ใส่น้ำมันนะครับน่ากินครับกลิ่นหอมนะครับ ก็จะมีกะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราไก่ใช่ไหมครับ
อันนี้เนื้อค่ะ อันนี้หมูรสจัดหมูรสกลาง
อ่า
แล้วก็หมูหน่อไม้ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ยังไม่ได้ขึ้นค่ะ
อืม อ๋อครับครับนี่คุยอยู่กับคุณพี่อะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ครับร้านอยู่ที่ตลาดเซฟวันเนาะ
ตลาดเซฟวันค่ะ
อืมครับลูกค้าท่านใดที่มาเดินมาชมหรือว่ามาจากต่างจังหวัดหาอะไรกินอะไรทานนะครับแวะมาที่ร้านเจ้านางได้นะครับขายถูกๆครับยี่สิบห้าบาท ไข่ดาวด้วยไหมครับ
เพิ่มไข่ดาวห้าบาท
เป็นสามสิบบาทโอเคครับแล้วก็เป็นหน้าตาของอาหารนะครับ
ค่ะ
เป็นไข่ดาวน่าทานนะครับ ก็เป็นกะเพราหน่อไม้ดอง ใส่หมูนะครับตัวนี้
ค่ะ หมูหน่อไม้ค่ะ
อืม นี่ก็เป็นกะเพราหมูส่วนมากเป็นพริกแห้งครับเมนูเด็ดที่นี่จะเน้นเป็นพริกแห้งนะครับ ด้านหลังก็จะมีพี่ผู้ชายกำลังปรุงอาหารอยู่ครับตอนนี้กำลัง ผัดหมูนะครับ ผัดหมูให้สุกก่อนใช่ไหมครับค่อยใส่เครื่องแกง
ใช่ครับอันนี้ไก่
อืมตอนนี้
รวนให้มันแห้งครับ
อ๋อคือคั่วแห้งก่อน
แห้งอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ผัด
ครับ แล้วทำมานานหรือยังครับตอนนี้
ผมเพิ่งมาทำได้เกือบเกือบปีแล้วครับแต่ร้านเขาเปิดเขาเปิดได้นานแล้ว
และที่ อืม หรือว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นไงขายของ
เงียบครับ
เงียบอยู่นะครับแต่ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วเนาะครับ อืมไปดูหน้าตานะครับนี่เตรียม เตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบนี่คือไก่ใช่ไหมครับ ไก่หรือหมูครับตัวนี้
ไก่ครับ
ตัวนี้ไก่นะครับเป็นกะเพราไก่คั่วแล้วนะครับ คือจะไม่เน้นน้ำมันเพราะว่าน้ำมันในตัวมันจะมีอยู่แล้วเนาะ อืม ตัวนั้นหมูนะครับคั่วแห้งไว้ก่อนครับแล้วก็ใส่เครื่องแกงใส่ปรุงไอ้พวกเครื่องปรุงรสนะ แล้วขายถึงกี่ทุ่มครับ
สี่ห้าทุ่มเนี่ยครับ
สี่ห้าทุ่มก็ปิด
คนหมดครับ
ครับ ก็ฝากนะครับลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแวะตลาดเซฟวันก็ลองแวะชมแวะทานดูนะครับ นี่ก็เป็นพริกแห้งที่เตรียมไว้นะครับใส่เครื่องมาแล้วครับ กระเทียม ใบกะเพราครับ อันนี้ต้องเล็บใส่คั่วใส่กระเทียมนะครับตอนนี้
วันนี้ก็ได้เพื่อน
ใส่พริกแห้งนะครับที่บดที่ตำมา จากนั้นก็จะผัดให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จเสร็จแล้วก็เอามาวางขายที่หน้า หน้าร้านนะครับ นี่ครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ